ค่ะตรงด้านเสาธงของเรานะคะ ยังมีกิจกรรมของดนตรีสากลตอนนี้จะโชว์เพลงอะไรนะคะสาวสวยของเราขึ้นบนเวทีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ วงฮอกก้าค่ะ ขอเสียงสีฟ้าหน่อยค่ะ สีม่วง สีชมพู และสีส้มค่ะ ยังจำเพลงนี้กันได้อยู่ไหมคะไหนใครจำได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ใครที่เล่นได้นะคะลุกออกมาเต้นได้เลยนะคะ ออกเพลงความรักเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงเก่าเธอนั้นไหนเพลงนี้ของเรา ยังคงอยู่ในใจ เพลงเก่าที่เธอร้องเป็นอย่างไรวันที่เหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครต่างกันวันนี้เธอเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้เหมือนกันเคยคิด เลยวันเวลาที่มีทุกสิ่งไปและความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเอาไว้ ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไรใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ เวลามันหมุนไปนานไม่มีเพลงนี้ในใจ เราจะคิดถึงเพลงใคร ไปนานเป็นปี เพลงนี้ทุ่มในใจ มีเหมือนกันที่เธอต้องไป อ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี เพลงนี้ทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปีเพลงนี้ทุ่มในใจ